อยากจะได้บรรยากาศเก่าๆแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วย
ครับ
ก็เข้าไปรักษาในสวัสดิการ30 บาทนะครับที่ทำให้
อืม
คนยากคนจนนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษา
ถูก
ผมดูว่าบรรยากาศมันก็จะทำให้พี่น้องเนี่ยมีรอยยิ้มและมีความสุขและมีความหวังที่เราจะได้ต่อสู้
อืม
<laughs> การใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขต่อไปนะครับ
จริงๆคือการเอื้ออารี
ฮะ
การเอื้ออารีในสังคมเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นเสมอนะครับความเอื้ออารีเนี่ยเป็นเรื่องที่บรรยายค่อนข้างมากยากเพราะมันเราความสึกจากใจจริงๆแม้ธุรกิจเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยนะครับถ้ามันเกินไปเนี่ยก็น่าเลือด
อ่า
แต่ถ้ากุศลเกินไปก็น่าซีดเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องพอดีนะครับไอ้ความเป็นธุรกิจจะต้องให้พอดี
อ่า อ่า ทางสายกลาง
นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมครับเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปครับ
ครับ